สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์ครูอ้อม เรื่องที่เราจะเรียนก็คือการหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับที่มีผลหารเป็นทศนิยม พิจารณาการหาผลหารของ สาม หารด้วย สอง เราก็ดูว่า สอง คูณอะไรได้ สาม ถ้าไม่มีก็ดูที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ สอง คูณ หนึ่ง ได้ สอง สาม ลบ สอง ก็เหลือ หนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเอง ต่อมาเราก็ดูว่า สอง เนี่ยคูณอะไรได้ หนึ่งจุดศูนย์ ให้เราพิจารณาว่า สอง เนี่ยคูณอะไรได้ สิบ ก็คือ สอง คูณ ห้า ได้ สิบ แต่ที่เราต้องการเนี่ยคือ หนึ่งจุดศูนย์ ดังนั้น สอง ก็จะต้องคูณกับ ศูนย์จุดห้า จะได้ หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเอง ลบกันเหลือ ศูนย์ ตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง สอง คูณ หนึ่งจุดห้า จะต้องได้เท่ากับ สาม พบว่า สอง คูณ หนึ่งจุดห้า ได้ สามจุดศูนย์ หรือมีค่าเท่ากับ สาม ดังนั้น สาม หารด้วย สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ตัวอย่างถัดมาพิจารณาการหาผลหารของ สิบเจ็ด หารด้วย แปด เราก็ดูว่า แปด เนี่ยคูณอะไรได้ หนึ่ง ไม่มี เราก็ดูว่า แปด คูณอะไรได้ สิบเจ็ด ก็คือ เอาใกล้เคียงที่สุด แปด คูณ สอง ได้ สิบหก เอามาลบกัน สิบเจ็ด ลบ สิบหก เจ็ด ลบ หก ก็เหลือ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ย หรือก็คือ หนึ่ง ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเอง เราก็ดูว่า แปด คูณอะไรได้ หนึ่งจุดศูนย์ หรือพิจารณาว่า แปด คูณอะไรได้ สิบ ก็คือ แปด คูณ หนึ่ง ได้ แปด ดังนั้น แปด คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ลบกันเหลือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ เราก็ดูว่า แปด คูณอะไรได้ ศูนย์จุดสองศูนย์ หรือ แปด เนี่ย คูณอะไรได้ ยี่สิบ ถ้าไม่มีก็เอาใกล้เคียงที่สุดก็คือ แปด คูณ สอง ได้ สิบหก ดังนั้น แปด คูณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหก ลบกันเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ แปด คูณอะไรได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ หรือเราจะดูว่า แปด คูณอะไรได้ สี่สิบ ก็คือ แปด คูณ ห้า ได้ สี่สิบ ดังนั้น แปด คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ นำมาลบกันก็เหลือ ศูนย์ ตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง แปด คูณ สองจุดหนึ่งสองห้า จะต้องได้เท่ากับ สิบเจ็ด เรากดเครื่องคิดเลขดู พบว่า สอง คูณ สองจุดหนึ่งสองห้า มีค่าเท่ากับ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือมีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด นั่นเอง ดังนั้น สิบเจ็ด หารด้วย แปด มีค่าเท่ากับ สองจุดหนึ่งสองห้า ตัวอย่างถัดมาแสดงวิธีหาผลหาร เจ็ด หารด้วย ห้า เราก็ดูว่า ห้า เนี่ยคูณอะไรได้ เจ็ด ถ้าไม่มีก็เอาใกล้เคียงที่สุด ก็คือ ห้า คูณ หนึ่ง ได้ ห้า ต่อมาเราก็เอาเจ็ดเนี่ยมาลบ ห้า เหลือ สอง สอง เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุดศูนย์ ถัดมาเราก็ดูว่า ห้า คูณอะไรได้ สองจุดศูนย์ หรือดูว่า ห้า คูณอะไรได้ ยี่สิบ ก็คือ ห้า คูณ สี่ ได้ ยี่สิบ ดังนั้น ห้า คูณ ศูนย์จุดสี่ ก็จะได้เท่ากับ สองจุดศูนย์ ลบกันเหลือ ศูนย์ ตรวจคำตอบให้เอาตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง ห้า คูณ หนึ่งจุดสี่ จะต้องได้เท่ากับ เจ็ด ดังนั้น เจ็ด หารด้วย ห้า มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ ตอบ หนึ่งจุดสี่ข้อสอง หนึ่ง หารด้วย สี่ หนึ่ง หารด้วย สี่ สี่ อะไรได้ หนึ่ง ไม่มีเราก็ใส่ ศูนย์ ต่อมา หนึ่ง เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ เราก็ดูว่า สี่ คูณอะไรได้ หนึ่งจุดศูนย์ หรือ สี่ คูณอะไรได้ สิบ ถ้าไม่มีก็ใกล้เคียงที่สุดก็คือ สี่ คูณ สอง ได้ แปด ดังนั้น สี่ คูณ ศูนย์จุดสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ลบกันเหลือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ เราก็ดูว่า สี่ เนี่ยคูณอะไรได้ ศูนย์จุดสองศูนย์ หรือดูว่า สี่ คูณอะไรได้ ยี่สิบ พบว่า สี่ คูณ ห้า ได้ ยี่สิบ ดังนั้น สี่ คูณ ศูนย์จุดศู ศูนย์ห้า จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ลบกันเหลือ ศูนย์ ตรวจคำตอบให้เอาตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง สี่คูณ ศูนย์จุดสองห้า จะต้องได้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ ดังนั้น หนึ่ง หารด้วย สี่ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ตอบ ศูนย์จุดสองห้า ต่อมาแสดงวิธีหาผลหาร สิบเก้า หารด้วย สี่ สี่อะไรได้ หนึ่ง ไม่มี สี่อะไรได้ สิบเก้า ก็คือ เอาใกล้เคียงที่สุด สี่คูณ สี่ ได้ สิบหก ลบกันเหลือ สาม สาม เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดศูนย์ ถัดมาเราก็ดูว่า สี่ เนี่ยคูณอะไรได้ สามจุดศูนย์ หรือดูว่า สี่ คูณอะไรได้ สามสิบ ถ้าไม่มีก็เอาใกล้เคียงที่สุด พบว่า สี่ คูณ เจ็ด ได้ ยี่สิบแปด ดังนั้น สี่ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุดแปด ลบกันเหลือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ สี่ คูณอะไรได้ ศูนย์จุดสองศูนย์ เราก็ดูว่า สี่ เนี่ยคูณอะไรได้ ยี่สิบ พบว่า สี่ คูณ ห้า ได้ ยี่สิบ ดังนั้น สี่ คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นำมาลบกันเหลือ ศูนย์ ตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง สี่ คูณ สี่จุดเจ็ดห้า จะต้องได้เท่ากับ สิบเก้า ดังนั้น สิบเก้า หาร สี่ จะมีค่าเท่ากับ สี่จุดเจ็ดห้า ตอบ สี่จุดเจ็ดห้า ข้อสอง สิบแปด หารด้วย แปด แปด คูณอะไรได้ หนึ่ง ไม่มี แล้วก็ดูว่า แปด คูณอะไรได้ สิบแปด เอาใกล้เคียงที่สุดก็คือ แปด คูณ สอง ได้ สิบหก นำมาลบกันเหลือ สอง สอง ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุดศูนย์ เราก็ดูว่า แปด คูณอะไรได้ สองจุดศูนย์ หรือ แปด เนี่ยคูณอะไรได้ ยี่สิบ พบว่า แปด คูณ สอง ได้ สิบหก จะใกล้เคียงที่สุด ดังนั้น แปด คูณกับ ศูนย์จุดสอง จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดหก นำมาลบกันเหลือ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ แปด คูณอะไรได้ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ หรือดูว่า แปด คูณอะไรได้ สี่สิบ พบว่า แปด คูณ ห้า ได้ สี่สิบ ดังนั้น แปด คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ลบกันเหลือ ศูนย์ ตรวจคำตอบ ให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง แปด คูณ สองจุดสองห้า จะต้องได้เท่ากับ สิบแปด ดังนั้น สิบแปด หารด้วย แปด มีค่าเท่ากับ สองจุดสองห้า ตอบ สองจุดสองห้า ข้อ สาม สิบห้า หารด้วย สิบสอง เราก็ดูว่า สิบสอง คูณอะไรได้ หนึ่ง ไม่มี แล้วก็ดูว่า สิบสอง เนี่ยคูณอะไรได้ สิบห้า ถ้าไม่มีก็เอาใกล้เคียงที่สุด พบว่า สิบสอง คูณ หนึ่ง ได้ สิบสอง ลบกันเหลือ สาม สาม เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดศูนย์ เราก็ดูว่า สิบสอง เนี่ยคูณอะไรได้ สามจุดศูนย์ หรือ สิบสอง คูณอะไรได้ สามสิบ ถ้าไม่มีก็เอาใกล้เคียงที่สุด พบว่า สิบสอง คูณ สอง ได้ ยี่สิบสี่ ดังนั้น สิบสอง คูณ ศูนย์จุดสอง จะมีค่าเท่ากับ สองจุดสี่ นำมาลบกัน เหลือ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์ สิบสอง คูณอะไรได้ ศูนย์จุดหกศูนย์ หรือเราก็ดูว่า สิบสอง เนี่ยคูณอะไรได้ หกสิบ พบว่า สิบสอง คูณ ห้า ได้ หกสิบ ดังนั้น สิบสอง คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลบกันเหลือ ศูนย์ ตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง สิบสอง คูณ หนึ่งจุดสองห้า จะต้องได้เท่ากับ สิบห้า ดังนั้น สิบห้า หารด้วย สิบสอง จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า ตอบ หนึ่งจุดสองห้า นั่นเอง ข้อ สี่ เจ็ด หารด้วย สิบ สิบ คูณอะไรได้ เจ็ด ไม่มี เจ็ด เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์ เราก็ดูว่า สิบ คูณอะไรได้ เจ็ดจุดศูนย์ หรือ สิบ คูณอะไรได้ เจ็ดสิบ ก็คือ สิบ คูณ เจ็ด ได้ เจ็ดสิบ ดังนั้น สิบ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์ ลบกันเหลือ ศู ตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง สิบ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด จะต้องได้เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์ หรือ เจ็ด เฉยๆ ดังนั้น เจ็ด หารด้วย สิบ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ตอบ ศูนย์จุดเจ็ด ข้อ ห้า สาม หารด้วย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณอะไรได้ สาม ไม่มีใส่ศูนย์ สาม ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดศูนย์ เราก็ดูว่า หนึ่งร้อย คูณอะไรได้ สามจุดศูนย์ หรือ หนึ่งร้อย คูณอะไรได้ สามสิบ ยังไม่มี เราก็ใส่จุดเติมศูนย์ สามจุดศูนย์ ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดศูนย์ศูนย์ ต่อมาเราก็ดูว่า หนึ่งร้อย เนี่ยคูณอะไรได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งร้อย คูณอะไรได้ สามร้อย พบว่า หนึ่งร้อย คูณ สาม จะได้ สามร้อย ดังนั้น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดศูนย์ศูนย์ ลบกันเหลือ ศูนย์ ตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์สาม จะต้องได้เท่ากับ สามจุดศูนย์ศูนย์ หรือเท่ากับ สาม นั่นเอง ดังนั้น สาม หารด้วย หนึ่งร้อย จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ข้อ หก ยี่สิบสาม หารด้วย หนึ่งพัน หนึ่งพัน คูณอะไรได้ สอง ไม่มีใส่ศูนย์ หนึ่งพัน คูณอะไรได้ ยี่สิบสาม ไม่มีใส่ศูนย์ ยี่สิบสาม เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ ก็ดูว่า หนึ่งพัน คูณอะไรได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ หรือ สองร้อยสามสิบ ยังไม่มี ก็ใส่จุดเติมศูนย์ ยี่สิบสามจุดศูนย์ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ต่อมาเราก็ดูว่า หนึ่งพัน เนี่ยคูณอะไรได้เท่ากับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ หรือได้ สองพันสามร้อย พบว่าใกล้เคียงที่สุดก็คือ หนึ่งพัน คูณ สอง จะได้ สองพัน ดังนั้น หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ สองศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ลบกันเหลือ สามจุดศูนย์ศูนย์ สามจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งพัน คูณอะไรได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ หรือ หนึ่งพัน คูณอะไรได้ สามพัน พบว่า หนึ่งพัน คูณ สาม ได้ สามพัน ดังนั้น หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ลบกันเหลือ ศูนย์ ตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม จะต้องได้เท่ากับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ หรือเท่ากับ ยี่สิบสาม ดังนั้น ยี่สิบสาม หารด้วย หนึ่งพัน จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม ตอบ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดอยู่ในลิงก์ใต้คลิปใน YouTube เสร็จแล้วแคปส่งครูประจำชั้นได้เลยค่ะ